อันนั้นน่ะโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้วเออ อุ้ยใกล้เลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยใกล้เลยอ่ะ อย่างใกล้เลยอ่ะ
วันนี้น้องวันมากันหลายตัว
อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่เว้ย
เห็นตัวใหญ่
ใกล้แบบใกล้ขนาดเลย
อุ้ย อุ้ยชูอาปากด้วยอุ้ยอาปากด้วย
อุ้ย
อุ้ยอาปากโชว์เว้ย วินอาปากโชว์วินวิน อุ้ยอาปากโชว์
อุ้ย
อุ้ยโชว์เว้ย โอ
อุ้ย
้ โอ้ย ใกล้เลยเว้ย ใกล้เลยไหมใกล้มากเลยอ่ะ สามตัว
โอ้มีสองสามตัว
อุ้ย อุ้ย
สามตัวครับ
คนไหนวันดีอุ้ยหน้าเราเลย โอ้